สวัสดีค่ะ ช่วงวันคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาสพาสองอไปเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะ ในจังหวัดอุดรธานีทางออกจากตัวเมืองอุดรธานีนะคะ ประมาณ 11 กิโลนะคะแต่พวกอ้อนะคะ เดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะ ระยะทางประมาณ 47 กิโลค่ะ เข้าไปในร้านนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยทรายสีขาวค่ะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มีเครื่องพ่นนะคะ เป็นเครื่องพ่นฟองนะคะทำให้บรรยากาศเดินอยู่ในหิมะเลยค่ะ สวยมากๆ และคนก็เยอะมากๆนะคะ และคนที่มาเที่ยวร้านนะคะ มีแต่คนแต่งตัวจัดเต็มทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆเข้ากับบรรยากาศทั้งนั้นเลย ส่วนสองอนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ จัดชุดให้เข้ากับธีมวันคริสต์มาสเลยนะคะ ส่วนค่าเข้านะคะ ค่าเข้า 20 บาทนะคะ ต่อหนึ่งคนนะคะ เด็กไม่เสียนะคะ นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ยังมีบริการอาหารให้ทานด้วยค่ะ นี่นะคะอยู่ตำบลกุดสะนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะสองอนะคะ ก็สนุกกันใหญ่เลยค่ะ พากันเล่นทรายสีขาวนะคะ สนุกมากๆ ร้านเขาก็จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ที่เรามองลงไปนะ จะเป็นริมสระนะคะ จะทำเป็นซุ้มไว้รับประทานอาหารนะคะ ร้านนี้ตกแต่งร้านได้สวยงามมากๆค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมมาแวะนะคะ ที่ตำบลกุดสะนะคะอ้อแม่ลืมบอกไปนะคะ ช่วงนี้แม่ไม่สบายนะคะ เสียงก็เลยเปลี่ยนหน่อย ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สองอด้วยนะคะ ไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าแม่กับพี่น้องสองอจะพากันไปเที่ยวที่ไหนบ๊ายบายค่ะ